สวัสดีจ้า เช้านี้พ้อกันอยู่บ้านบ่แม่นอยู่อุดรเด้อจ้ามื้อนี้พ้อกันอยู่บ้าน
ได้ต้นมะกรูด
ทั้งหัวเงยขึ้น
ทั้งหัวอันเดต้นมะกรูดนั่น
เงยขึ้น
เฮาก็ต้อยอยู่ว่างหัน
ไอ้เจ็ด ดงมันเลย
ดงมันน่ะล่ะมีเทิงหน่วยเทิงนั่นสิเอาหยัง
นั่นไม่ นั่นไม่มินนั่นนั่นทิมอยืน
พ้อกันอยู่บ้านออกมาบ้านแต่ ตื่นแต่ตีห้าเนาะมื้อนี้เนาะออกมาบ้านสิมาบีบขนมน้ำยาย นี่กำลังข้างหม้อ กำลังสิข้างหม้อเด้อจ้าเด้อข้างหม้อ ยายก็กำลังสิ ปั้นข้าวแป้งเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ต้นมะกรูดอยู่หน้าบ้าน อันนี้นี่ข้าวแป้งมัน ยายเอาข้าวมามาแล้วก็มามาบดบดแล้วเป็นข้าวแป้งแบบนี้เนาะจ้าเนาะ ยายเพิ่นสิเอาไปต้ม
หาตัว ต้นนี้เป็นตะถือเอาแท้นี่
ก็
งามแท้
<laughs> ก็เลยเอาเอามาล่อเป็นก้อนเอามาล่อ เฮ็ดเป็นก้อนเป็นก้อนนี่ ก้อนมันสิเป็นเส้นนี่หลายขั้นตอนเด้อขนมเส้นข้าวปุ้นบ้านเฮานี่จ้า ก้อนมันสิเป็นเส้นนี่หลายขั้นตอน ยายก็สิมา ล่อเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วเอาไปต้มไปต้มใส่หม้อ ให้มันสุก สุกครึ่งหนึ่งนี่นะยายเนาะ บ่บ่ให้สุกหมด
จังน้อย
อืม ข้าวแป้งนะบ่ต้องสุกหลายสุกจักหน้อยนี่ล่ะ แล้วก็สิเอาไปตำเดี๋ยวสิถ่ายไป ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้เบิ่งขั้นตอนของมันเนาะจ้าเนาะ ก็รอชมนำกันรอเบิ่งนำกันเด้อ ว่ามันสิมันสิออกมาเส้นเหนียวนุ่มแซ่บเลยแหละ ข้าวแป้งมันนี่เฮ็ดเอาเองเด้อนี่ ก็ต้องใส่ผ้าแบบนี้ สี สีบ่แม่นขาวจั๊วะเด้อแต่ว่าสีแบบนี้ล่ะของแท้เป็นขนมเส้นของแท้ ดั้งเดิม เป็นแบบโบราณเลยจ้านี่ เฮ็ดมาแต่ใดเท่าใด อยู่เฮียนนี่สิเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ตลอดเลยจ้า ถ้าถ้ามาซิมนำกันเด้อ
เอาหมุนมาให้เนี่ย
หมู่ บ่มอันเก่าเฮาแต่กี้ไปใส่ให้ยายมันแตกนะ ซ้ำนี่ได้พอบ่ นี่ก็สิเอาไปต้มเด้อนี่เด้อ
ทำไฟเขา
ล่อเป็นก้อนจั่งซี้แล้วก็สิไปต้ม
กล้องให้ที่เดียวก็เห็น มาเด้อมาไปตำขนม ไปมีไอ้ที่ วัดน้ำบ่ ไปวัดน้ำยายบ่ ไป จักรยานเร็วๆ มา หน่อยมาเตอ มาขี่จักรยานมาไปวัดน้ำยายมา ไปบ่ บ่ไป ที่ได้แจ็คหัวล่ะ ปุ่นซุ่มไปนั่ง
หลายอยู่ หลายอยู่ยาย
มามามา
นี่เฮ็ดก้อนใหญ่มันอันนั้น ตำยาก เดี๋ยวสิให้เบิ่งในหม้อสิเอา
โอ้ย
โอ้ยอันนี้นี่บ่มาซับกล้องเลย
ไปตั้ง
เป็นมือกล้องให้เลย
เอ้า ยายได้สันเขานี่
ยามีแล้ว
เต้าเหม็นแล้วมันเต้าเหม็นแล้ว
มันสีรถแดงๆอะสิ
เออ มันบ่ไง อ่านแล้วรอบนึงอ่ะดิ ไปเร็วๆ
นี่เนาะจ้ะวิธีการ เฮ็ดข้าวแป้งต้มข้าวปุ้นจ้านี่นี่อันนี้เป็นก้อนมันอยู่เป็ดก้อนข้าวแป้งแล้วสิเอาไปต้ม
ขึ้นไปเอาไม้น้ำแน่เห็นมาทาง ขนมเนี่ยไป ไป เออไปเอาไม้เอาไม้คนน้ำน้ำเห็นน่ะ ทำของคุณเนี่ยไป
เฮ็ดแบบโบราณอีหลีเด้อ เฮ็ดแบบโบราณโบราณจริงๆค่ะ
ใช่เงี้ยใช่เงี้ยนี่แม่
น้ำล้างบ่ทันมีได้ โอ้ยไม่สั่น นี่ก็สิประมาณนี้ ที่ไทยเพิ่นไปทางบ้านใจบ้านเพิ่นเพิ่นจะไปพุ่น เอาจังได๋สิรู้เนาะบัดอันใหม่อันเก่า จะใส่หลานคนโลนจะเรียนนี่ นี่อันอันไม่โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ใส่ก่อนนี่ก็พอเต็มแล้ว แม่มอันเอาลงไหมสิบ่สุกละติยายบัด เอานี่แม่ ได้นี่หน่อยสิมาตัดจังสิได้จับกล่องเห็น จับมาที่แม่จังซี่นะ ขั้นตอนต่อไป พอต้มได้สุกเครื่องนึงแล้วยายเพิ่นก็สิตักออกเราไปล้าง ล้างใส่น้ำเย็นแล้วห่อใส่ผ้าผ้าตัวนั้น ห่อไว้ บ่ให้มันแห้งบ่ให้ข้าวแป้งแห้งเราก็สิเอาไปตำเด้อจ้า พื้นที่เฮาก็สิแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาอีหลีเด้อจ้านี่ อีสานบ้านเราแต่ว่าเฮ็ดสะอาดอยู่เด้อจ้า เอาต้มต้มสุกพอนี่เนาะบ่แม่นสุกหมดก่อนเด้ แล้วก็สิเอาไปล้าง ล้างน้ำเย็นแล้วก็ เก็บใส่ผ้าห่อไว้เราสิไปตำแล้วเวลาตำสิถ่ายเบิ่งอีก ช่วงหนึ่งเนาะจ้าเนาะเฮ็ดเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นตอนเป็นตอนไปเด้อจ้าเด้อบ่ได้ถ่ายร่วมกัน เอาจมเหรอ
นี่เด้อ
ต้องหยัง
หมิง โอ้เอาไปไว้ใช้สัน
โอ้ยเสียง
อย่าสั่งเด้อ
เสียงนี่
ปาดคอเด้บัดนี้ มา หมิงมาสั่นนี่ใส่ข้าวปุ้นมาแล้วไป
เอามา
ไปเบิ่งนั่นไม่น้อย ยายมันดูยาย โอ
โอ้ย้
ย
แดงเลยเขาเว้ย บัดยามกินแน่ล่ะ
กินบ่ บ่บ่กินก็ถึงเรื่อง
แล้วเจ้าจีบขนมอยู่สิยาย อันคนนี้เราไปไสเหรอเราแก้ไผไปไส
จักมัดได้ถามกันเลย
บ่ได้เห็นตั้งแต่ไป
เอาว่าสิ ไอ้แก้ขนมปุ่น ออกไปวัด
โอ้เขาก็ต้ม เขาก็ต้ม
ต้มแล้วเฮาก็สิไปตำอยู่วัด
ตำอยู่วัด
จ้า
ตำแล้วเขามาบีบอีก
ตำแล้วเอาเขามาบีบพี่คือเก่า จะค่อยสิสะดวกสบายกว่ากัน